สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเช็คราคาต้นไม้กันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เป็นช่วงต้นเดือนธันวาคม ก็ ตอนนี้ก็มีคน เดินเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูราคา ต้นไม้กัน ตามมาเลยค่ะ
เปิดไว้8,000
ต้นนี้ชื่ออะไรคะพี่
ลูกไม้
อ๋อ ลูกไม้เหรอคะ
มันจะมีแค่ต้นเดียวครับ
โอ้โห ราคาเท่าไหร่พี่
8,000
8,000 นะ โอ้โห สวยมากเลย สวยเก็บ
ครับถ้าได้ต้นนั้น
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูราคาบอนสีร้านนี้กันนะคะ นี่พ่อค้าเท่าไหร่จ๊ะ
2,000
2,000 นะคะ ตัวนี้พระพันวษานะคะ 2,000 นะคะ แล้วตัวนี้ล่ะคะ
ช้างครับ
อะไรนะคะ
ช้าง
ขุนช้างเท่าไหร่จ๊ะ
ใช่ 6,000ครับ
6,000 นะจ๊ะ ตัวนี้ล่ะคะ
หนุมานจองถนน
หนุมาน
จองถนนครับ
จองถนน
ใช่
เท่าไหร่เอ่ย
2,000ครับ
2,000 นะคะ ฟอร์มใหญ่ๆนะ ตัวนี้เหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ 1,500ครับ
ตัวนี้ 1,500 นะ
4,500
ตัวนี้ล่ะคะ
พญามนครับ
พญามนเท่าไหร่เอ่ย
1,500ครับ
พญามน 1,500 นะ ตัวนี้หนุมานเข้าเฝ้านะ เท่าไหร่เอ่ยราคา
1,500ครับ
1,500 นะจ๊ะ ต้นนี้ 1,500 องคุลิมาน นี่เราจะไม่ค่อยเจอนะคะเนี่ย ใหญ่ๆอย่างนี้เท่าไหร่เอ่ย
6,000ครับ
6,000 นะจ๊ะ แล้วต้นนี้ล่ะคะ
อันนี้ยอดมงกุฎ
ยอดมงกุฎ ฟอร์มใหญ่ๆนะเนี่ย
ครับผม
เท่าไหร่
2,500ครับ
2,500 นี่หัวใจมังกร
หัวใจมังกรครับ
เท่าไหร่เอ่ย
1,200
1,200 นะจ๊ะ
อันนี้บอลเก่าเพชรมณฑลครับ
โอ้เพชรมณฑลนะคะ บอลเก่าเราจะไม่ค่อยเจอนะคะ ตัวนี้เพชรมณฑล นี่นะคะเพื่อนๆ ใครสนใจนะคะ โทรมาเบอร์นี้ได้เลย ร้านบอล ตะกี้นี่นะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะดูกันต่อไปนะคะ นี่แสงคำแมนเท่าไหร่จ๊ะ
ไข่ทำแมนซื้อมา6,000
6,000 นะจ๊ะ หนุมานเข้าเฝ้าต้นเล็ก
ต้นเล็กก็600ครับ
600จ้ะ โอ้ยเปาบุญจิ้นนะไม่เคยเจอเพิ่งจะเจอเนี่ยเปาบุญจิ้นเท่าไหร่
ขอบคุณเจม1,000ครับ
1,000 นะจ๊ะ ตอนนี้แสนสุริยนต์
ครับผมอันนี้เอาแค่500
500
ครับผม
ตอนนี้แสนสลานลมนะบอล
ใช่ครับแสนพัน
เท่าไหร่จ๊ะ
4,500ครับ
อ๋อ 4,500นะ แล้วต้นเล็กๆอย่างนี้ละจ๊ะ
อันนี้ปลาบุญจิ้นหมดเลยครับอันนี้ปลาบุญจิ้นหมดเลย
เป่าบุญจิ้นหมดเลยนะคะนี่สามใบนี่เท่าไหร่
อันนี้สามใบก็เอาราคาเดียวกันครับราคากระถางละพันเหมือนกันครับ
กระถางละพันนะคะแล้วแต่เลือกเอาโอ๊ยเป็นเราเราเลือกอันนี้นะคะ
<laughs>
นี่เบอร์นี้นะคะเพื่อนๆจ้า ขอบคุณนะคะ
ครับ
น้องต้นนี้เท่าไหร่เอ่ย
ตัวนั้นในทรายตัวละ100ครับ
ต้นละ100ใช่ไหม
ใช่
นี่นะคะเพื่อนๆมะพร้าวทะเลทรายต้นละ100เดียวด่างด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูบอนสีกัน เดี๋ยวกันนะคะขอให้ดู ร้านนี้นะคะพ่อค้าหล่อๆจ้าเดี๋ยวมาดูราคากันค่ะนี่ต้นนี้เท่าไหร่เอ่ยน้อง
อันนี้500ครับ
500ชื่ออะไร
หนุมานอุปภาครับ
หนุมานอมพระพานะจ๊ะนี่มี2ต้น อันนี้ละจ๊ะ
ชัยชนครับ
ชัยชนนี่เท่าไหร่ไม่
อันนี้อยู่ที่800
800อันนี้ไปลุ้นเอานะคะลุ้นป้ายแล้วตัวนี้ล่ะคะ
อันนี้1,100
ถ้ามีป้ายตัวนี้1,000นะจ๊ะ
ได้หน่อยก็1,000
โอเค นี่ละจ๊ะน้อง
คุณพิมานครับ
อ๋อนี่พรหมพิมาน
ใช่
กระถางเท่าไหร่เอ่ย
มี2,500 3,000อันนี้5,500ครับ
5,500นะจ๊ะโอ้สวยมากเลยเนี่ยสวยมากเลยเพื่อนๆ ใครสนใจนะคะนี่โทรคุยเบอร์นี้เลยนะคะ ติดต่อกันเอาเองต่อรองราคาได้นะ นี่พรหมพิมานสวยๆอันนี้อะไรอันนี้ชื่ออะไรเนาะ
อันนี้เป็นลูกไม้บอลกราบครับบอลกราบ เป็นลูกไม้
อ๋อ ลูกไม้เป็นบอลเป็นลูกไม้ของบอลกราบนะคะ
ใช่ครับ
1,800แล้วตัวนี้ล่ะจ๊ะ
อันนี้ไม้กราบเทพชนสิทธิ์ครับ
อ๋อ
เทพชนสิทธิ์
เทพชลสิทธิ์นะพี่ฟังแล้วตัวนี้ล่ะจ๊ะ
ใช่ อันนี้ ทองประกายแสดครับ
ทองประกายแสดโอ้สวยจังเลยราคา800นี่นะคะ
แต่
แล้วตัวนี้ก็ชื่ออะไร
จุดนี้ชื่อนายโชติครับ
อ๋อนายโชติคือตัวนี้โอ้สวยๆเพื่อนๆ800นะคะนี่800อ่ะอันนี้เดียว
อันนี้เมืองเกาะเกร็ด
เมืองเกาะเกร็ด
ใช่แล้ว
เมืองเกาะเกร็ดแล้วต้นนี้ล่ะจ๊ะ
อันนี้เป็นเมืองเกาะเกร็ดเขียวครับ
อ๋อเมืองเกาะเกร็ดเขียวเหมือนกัน
ปากแผง
แล้วตัวนี้ล่ะจ๊ะ
อันนี้อาสงไข่ครับ
อ๋ออสงไขยสวยจังเลยนะสวยแต่ต้น นี้เท่าไหร่
เปิดอยู่ที่5,000ครับ
5,000นะจ๊ะ นี่ว่าพี่ชอบแดงๆขออีกแถวนึง แดงๆนี่เท่าไหร่
อันนี้ ศิลาพุ่มทองครับ
ศิลาคุ้มทองเท่าไหร่เอ่ย
เปิดอยู่ที่5,000ครับ
5,000นะจ๊ะ ทุกต้นเหมือนกันไหมราคาเดียวกันไหม
ราคาเดียวกันหมดเลยครับ
ต้นละ5,000นะคะ แล้วตัวนี้ล่ะจ๊ะ
อันนี้ชื่อนินเพชรครับ
อะไรนะ
นินเพชรครับ
นินเพชรนะนินเพชรอ่ะเพื่อนๆ1,500แล้วต้นหลังนี้ล่ะจ๊ะ
สายดำ อันนี้ บันดาลทรัพย์ครับ
บันดาลทรัพย์
ใช่
1,800โอเคนะคะ บอลสวยๆนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ
ต้นสวยไปแล้ว
ร้านน้องนี่โทรคุยได้เลยนะคะ ตลาดปลาฟิชวิลเลจจ้า นี่นะคะ ร้านแม่ค้านี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ราคาบอนสีกันนะคะ คุณศรีคชคง
ใช่
นี่ เจ้าของร้านบอกหน่อยนะคะ แตะได้ไหมคะเนี่ย
แตะได้ค่ะ
มาแม่ค้าบอกนะคะ แตะได้นะคะ เราแค่แตะให้เพื่อนๆรู้นะคะ ว่าต้นไหน ราคาเท่าไหร่เอ่ย250นี้ใช่ไหมคะ
250ไปแล้วค่ะต้นนั้น
อ๋อต้นนี้เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้300ค่ะต้น250ไปแล้วค่ะ
อ๋อสวยนะคะ
อันนี้ 300คือฟอร์มนี้เลยนะคะมีหัวแตกหน่อแล้วค่ะ
300 นะ จ้านี่
ค่ะแทงหน่อแล้วค่ะ
แตกหน่อใหม่แล้วมีเขี้ยวแล้วเห็นไหม
ค่ะมีหน่อใหม่ค่ะเพราะว่านี่เป็นบอนหัวนะคะ
อ๋อบนหัวนะคะแม่ค้าที่นี่นะแน่นอนค่ะเห็นต้นเห็นของจริงต้นนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนกันค่ะเหมือนกันค่ะ
หรอ
ต้นนี้จะออกหน่อแล้วด้วยนี่ค่ะหน่อข้างทุกอันจะมีหัวค่ะ
ค่ะ ทุกต้นมีหัวนะคะแม่ค้า
ค่ะนะ
confirm มาแล้วนะคะนี่เท่าไหร่จ๊ะ
ค่ะมี ต้นนี้1,000ค่ะ
1,000ก็
ค่ะคือมีหน่อออกมาอีกต้นหนึ่งแล้วค่ะ
ขุนศรีโคชคงเหมือนกันนะคะ
ขุนศรีโคจพงศ์ค่ะมันตระกูลฮกหลงนะคะแต่ว่ากระจายชื่อมันจะมี9ชื่อแต่อันนี้จะอยู่ตระกูลขุนศรีโคจพงศ์
อ๋อ จ้ะ
ก้านจะเป็นสีเขียวค่ะกระดูกจะเป็นสีเขียวใบจะเป็นแดงเข้ม
อ๋อ อ๋อบานเย็นเข้มใช่ใช่
บานเย็นเข้ม ค่ะ ถ้าบางพันธุ์จะเป็นก้านสีขาวกระดูกขาวนะคะ
เออใช่
แต่อันนี้กระดูกเขียวค่ะนี่ต้นเท่าไหร่
กระดูกเขียวจ้า
อันนี้
ต้นนี้คือชื่ออะไรคะ เจ้ากรุงไกเซอร์
เหรอคะเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ
ไกเซอร์เท่าไหร่เอ่ย
ไกเซอร์ต้นนี้จะอยู่ที่25ค่ะ
2,000 250นะคะ
250ค่ะไม่2,500ตอนนี้ถูกมากแล้วนะคะเนี่ย
250 ถูกมากเลยนะคะตอนนี้เพราะทุกทีเราจะเจอแพงกว่านี้
ถูกมากแล้วค่ะ ทุกทีต้นนี้จะอยู่ที่600-700ค่ะ
ตอนนี้ลงมาหน่อยหนึ่งเพื่อนๆจับต้องได้
ค่ะ อันนี้แก้วสารพัดนึกนะคะ
จ้ะเท่าไหร่เอ่ย
ค่ะอันนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะ
300แล้วนี่เหรอคะ เนี่ย
อันนี้เป็น
กวนอิม
เอ๊ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่กวนอิม อันนี้สหเดชะค่ะ
อ๋อสาเดชะเหรอ
ต้นนี้เท่าไหร่นะจ๊ะปล่อยเราปล่อยอยู่
500 นะคะ
500ค่ะ ค่ะ
อันนี้นะคะเดี๋ยวก่อน
แต่ถ้า ค่ะ
เดี๋ยว
เศรษฐีสุพรรณนี่ค่ะของเราจะมีเศรษฐีสุพรรณ
เบอร์นี้นะคะเพื่อนๆเบอร์นี้นะคะใครสนใจติดต่อเบอร์นี้นะคะ
ค่ะวิมลค่ะ
ค่ะยินดีนะคะเดี๋ยวนะอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวนี่ค่ะตัวแม่เศรษฐีสุพรรณ
นี่นะคะ เศรษฐีสุพรรณนะคะถ่ายจากตัวแม่สวยๆเลยอันนี้เรามาดูลูกกันนะคะเนี่ยลูกที่ผ่าออกมา
ค่ะ ก็เริ่มออกสีแล้วค่ะลูก
เนี่ยค่ะเศรษฐีสุพรรณ350นะคะ350นี่
ขอโทษนะคะ
จ้า350นะคะ นี่สหัสเดชะ ฟอร์มอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ
ก่อนจ้า
นี่กระถางเท่าไหร่เอ่ย
อันนั้น550 ไม่อยากให้กลับ
550 นะคะ
เล่นหน่อย
แล้วอันนี้หงสุวรรณเท่าไหร่น้อง
ของสุวรรณ1,300ค่ะ
หงสุวรรณ1,300ยังแรงอยู่เนอะแล้วอันนี้หงเหินละจ๊ะ
ของเหิน500ค่ะ
หงเหิน500นะ อันนี้สหัสเดชะหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าฟอร์มเล็ก300
อ๋อถ้าต้นเล็กนี่300นะจ๊ะ เดี๋ยวยืนแป๊บหนึ่งก่อนนะแม่กุสุมาเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้300ค่ะ อันใหญ่450
300นี่สองก็นี่ก็300ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ใช้ไม้แยกหน่อไหมน้อง
ไม้แยกค่ะ
อ๋อไม้แยกหน่อนะ
มีหัวนะคะ
มีตอนนี้มีนี่เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้500
500คือชื่อ
ปลาร้าแม่กุสุมาเหมือนกัน
อ๋อแม่กุสุมา500โอเคจ้ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ฟอร์มใหญ่900
อ๋อ นี่ฟอร์มใหญ่ของแม่กุสุมานะคะเท่าไหร่เอ่ยเนาะ
900ค่ะ
900นะจ๊ะนี่ เพื่อนๆดูนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ
ไก่ตัวงาม
ไก่ตัวงามเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้500กระถางเล็ก 300
500 500กระถางใหญ่ไก่ตัวงามนี่500นะมีเบบีนะคะ300นี่ไก่ตัวงามแล้วตัวนี้ล่ะจ๊ะ
น้าวกวนอูค่ะ น้าวกวนอู250ฟอร์มใหญ่350
250นะแล้วก็มีต้นฟอร์มใหญ่เนี่ยข้างหลังเนี่ยน้องๆเนี่ย350นะคะเพื่อนๆ ใครสนใจนะคะ เบอร์นี้นะคะเรายังอยู่กันร้านเดิมนะ เบอร์นี้ติดต่อได้เลยจ้าเดี๋ยวเราจะไปดู อีกสัก 2-3 ต้นของร้านนี้นะคะนี่ค่ะนี่แม่ค้าร้านนี้นะคะนี่ แม่ค้าน่ารักน่ารัก อ่ะเดี๋ยวป้าเดินหน่อยหนึ่งป้าเดินหน่อยหนึ่ง
ไม่โลก
นี่ แดงสุริยนต์เท่าไหร่เอ่ย
1,300ค่ะ
1,300เนี่ยโหเพื่อน
ไม้มีหัว
ไม้มีหัวสวยมากเลยไอ้ตัวนี้ละจ๊ะ
เพชรพันล้านค่ะ
เทพพันล้านเท่าไหร่เอ่ย
1,200ค่ะ
1,200แล้วของเถินต้นใหญ่นี้ละจ๊ะ
1,500ค่ะ
1,500จ้า ติดต่อร้านเดิมนะคะ ร้านนี้นะคะนี่ จ้า
เดี๋ยวก่อนได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
จ้าโอ้แม่กุสุมา2,000นะคะสวยมากเลย
ค่ะ สวยมากเลยแดงมากเลยพี่
อุ้ยสวย สวยมากเลยพี่
จ้า แดงมากเลยอ่ะ
พี่มีเบอร์ไหมคะ
นี่ค่ะ
บอกเบอร์มาเลยจ้า
081 436 1352
081-436-1352 นะคะร้านนี้สวยจัดเลยค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ
น้องต้นนี้ชื่อต้นอะไรจ๊ะ
เป็นลูกไม้ผสมไก่เศรษฐี
อ๋อลูกไม้ผสมไก่เศรษฐีใช่ไหมเท่าไหร่จ๊ะ
4,000ค่ะ
4,000โหเนี่ยฟอร์มใหญ่ๆอย่างงี้แม่ค้าแตะได้ไหมคะ ได้นะคะแม่ค้าบอกแตะได้อันนี้นะคะอยากให้เพื่อนรู้เพื่อนรู้ว่าคือต้นนี้นะคะ ราคา ก็ คุยกับแม่ค้าได้นะคะ นี่ต้นนี้เท่าไหร่เอ่ยน้อง
ต้นนี้2,500ค่ะ
2,500นะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ อ่ะหนูต้นนี้เท่าไหร่เอ่ยเนี่ย
ต้นนี้600ค่ะ
600ชื่ออะไร
มิ่งมงคลค่ะ
มิ่งมงคลนะคะ แล้วอันนี้ล่ะ
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันมิ่งมงคลต้นนี้ก็
มิ่งมงคลค่ะแต่ยังไม่กัด
600เหมือนกัน
อันนั้นยังไม่กัดจะ550ค่ะ
อ๋อ ที่ยังไม่ออกสีกัดสีมากงี้ 550ตัวนี้400มีตัวนี้600นะ
จ้ะ 400 ค่ะ
จ้ะ ตัวนี้ไก่อมรินทร์ราคาเท่าไหร่เอ่ย
2,500ค่ะ
2,500นะจ๊ะ แล้วตัวนี้ล่ะน้อง
ตัวนี้ไม่ทราบชื่อเหมือนกัน
อ๋อ ไม่เป็นไรราคาเท่าไหร่เอ่ย
800ค่ะ
800นะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวพี่ขอถามตัวนี้นิดหนึ่งตัวเด็กๆนี้ล่ะ
อันนี้เงาคนอูค่ะ
เงากวนอูขายเท่าไหร่
300กับถึง400ค่ะ
300กับ400นะ เนี่ย มีหลายๆราคา บอกเบอร์โทรหน่อยสิ เอาดังๆเลยจ้า
093
จ้า093
084
084
0483ค่ะ
0483นะคะติดต่อร้านน้องเองได้เลยนะคะ
ค่ะ
นี่จ้า แม่ค้าน่ารักน่ารัก โอเคจ้า น้องต้นนี้ เท่าไหร่เอ่ย
ต้นนั้น 2,000
2,500 ชื่ออะไรเอ่ย อ๋อรวยล้นฟ้า2,500นะจ๊ะ แล้วนี้ล่ะจ๊ะน้อง
ต้นนี้ซามงกุฎเพชรครับ
มงกุฎเพชรกี่บาทครับ
2,500เท่ากัน
2,500นะจ๊ะ แล้วนี่ล่ะคะ
ต้นนั้นนั่งใหม่ครับ
นางไหมนางไหมเท่าไหร่เอ่ย
นั่งใหม่เท่าไหร่800ฮะ
นางไหม800นะจ๊ะ แล้วถ้าใบเดียวอย่างนี้ล่ะ
ใบเดียวอันนั้นมันเป็น
อ๋อสองใบดิเนาะสองใบ
ใช่สองใบอันนั้น
เท่าไหร่เอ่ย
มันไม่ใช่นางใหม่ครับมันเป็น น้ำมันยาอะไรแน่ละ
อ๋อ โอเค โอเค ราคาเท่าไหร่เอ่ย
1,200
1,200เหรอ แล้วหนุ่มตัวนี้ล่ะ
ต้นนั้นรวยล้นฟ้าค่ะ
รวยล้นฟ้าเท่าไหร่
ต้นนั้น500 550
550โอเค แล้วต้นนี้ล่ะ
ต้นไหนครับ
เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
อันนี้ไก่ฝรั่ง
หงสุวรรณป่ะ
ไก่ฝรั่งหกสิบวันหนูไม่แน่ใจเหมือนกัน
เนี่ยเหมือนหงสุวรรณนะ เท่าไหร่เอ่ยราคา
นี่หนูไม่รู้ราคาครับตอนนี้
เหรอโอเคจ้ะ อันนี้ล่ะร้านนี้สาวสันกำแพงเนี่ย
อันนี้สาวสันกำแพง790ครับ
790โอ้โห เน่หนุ่มน้อยหล่อๆพ่อค้าเรา อายุเท่านี้ขายของเป็นแล้ว
ไม่ต้องปล่อยค่ะ
นี่หยกมณีเท่าไหร่เอ่ยหนุ่มรู้ไหม
อันนี้สีสุวรรณครับ
อ๋อ ตัวนี้สีสุวรรณเหรอ เท่าไหร่เอ่ย
ต้นนี้650
650นะคะ ถ้าสาวเชียงใหม่ละหนุ่ม
อ๋อสาวเชียงใหม่850ค่ะ
850นะจ๊ะ แล้วต้นนี้อะไรเอ่ย
อ่า
อ๋อ นี่สาวสันกำแพง เท่าไหร่เอ่ย
ครับ อ่า ต้นนี้เท่าไหร่800ครับ
800นะคะ
ได้เหลือเกินแก้วโอ้ยต้นไม้อะ
ร้านนี้นะคะ นี่เพื่อนๆ
ใครจำได้คนเก่งเลยนะเนี่ย
โอ้
สนใจนะคะ ร้านนี้ หนุ่มต้นนี้เท่าไหร่ลูก
วันนั้นที่เอาสีเขียวไป
อันนั้น
สีเขียวนี่
เปิ้ลครับต้นนี้เท่าไหร่แม่550 550ครับ
550อ๋อ บับเบิ้ลสวย อ๋อ นี่ไก่ฝรั่ง ไก่ฝรั่งเท่าไหร่
750 750ครับ
หนุ่มบอกเบอร์ป้ามาหน่อยแล้วอ่ะดัง
เบอร์
ๆบอกเลยให้เข้าโทรศัพท์เนี่ย
0909871524ครับ
นะคะ เพื่อนๆติดต่อกันเองได้เลยนะคะ เบอร์ตะกี้ค่ะ นี่ต้นนี้เท่าไหร่คะพ่อค้าชื่ออะไรชื่อก่อนขอชื่อนิดนึงต้น
ฮะ
นี้ชื่ออะไรคะ
ตัวนี้คือ เดี๋ยวนะ แคโรลีนเหรอ
เหรอ
ใช่ครับ
<laughs> เท่าไหร่คะราคา
อันนี้ยกคอนี่3,000ครับ
3,000นะคะ
อันนี้เป็นแยก
เหรออ๋อ
แยกเป็นต้นมาครับ
แยกเป็นต้นก็มีนะคะต้นนี้เท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้450
450นะจ๊ะแล้วร้านนี้นะคะต้นนี้
อันนี้เพชรพันล้าน
เพชรพันล้านเพชรพันล้านต้นนี้นะคะเพื่อนๆต้นนี้สวยๆอย่างนี้เลยเท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้ 1,500 1,500ครับแถม เบบีให้ต้นด้วย
อ๋อ1,500มีหน่อแล้วนะคะมีหน่อแล้วต้นนี้ล่ะคะเนี่ยต้นนี้
ตัวนี้ราสเบอร์รี่มูนเอ้ยไอ
โอ้ย
ซุป ปัปเปอร์มินต์ครับ
ปัปเปอร์มินต์นะคะเท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้1,000ครับ
1,000 นะจ๊ะ
มี2 ต้น
อ๋อมี2ต้นนะคะ
ใช่ครับ
2ต้นโอเคนี่ด้วยใช่ไหมคะ
ฮะ
นี่ด้วยไหม
อันนี้ด้วยครับ
อันนี้ด้วยต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ย
แมนเจเนอร์ครับ
แมนเจเนอร์นะคะ
ครับโค้ดแมนเจเนอร์ครับ
แมนเจเนอร์แหมชื่อ
อันนี้เป็นบอลนำเข้า
บอลนำเข้านะคะอันนี้มีไก่ตัวงามของเราด้วยราคาเท่าไหร่
ราคาตอนนี้เหลือ350ครับ
แล้ว350นะคะ ราคาเพื่อนจับต้องได้แล้วนะคะ
ราคาลดนิดนึงพอดีมัน
นะช่วยบอกเบอร์หน่อยนะคะเผื่อเพื่อนๆสนใจ
อ๋อครับ089ครับ
089
989
989
5930ครับ
5930นะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะยังเอามาเอาหน่อย ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ตัวนี้จะเป็นราสเบอร์รี่มูนครับ ราสเบอร์รี่มูน
ราคาเท่าไหร่นะ
ตัวนี้ 900 ครับ2ต้นเหมือนกัน
จำชื่อไม่ได้ 900นะคะ
มี2ต้น
อ๋อมี2ต้นนะคะเพื่อนๆไอ้อย่างนี้จ้ะเบอร์ตะกี้นะคะที่เราลงไปฮะที่เราบอกไป
ใช่ครับ ก็
เดี๋ยวก่อน
มีองคุลิมานด้วย
อ๋อ
เบบี
องคุลิมานเบบีนี่เท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้1,000ครับ มี1,000 มี
1,000 ราคานิดหนึ่งนะ ต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ย
เป็นลูกไม้ครับ
เท่าไหร่
ตัวนี้600 บาทครับ
600 บาทนะ แล้วตัวนี้ล่ะ
ครับอันนี้เป็น
บับเบิ้ล
นิวเวฟครับ
อ๋อ นิวเวฟเหรอ นิวเวฟเท่าไหร่
500ครับ
500นะ สองต้นเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
แล้วต้นนี้ล่ะ
อันนี้ bubble
บับเบิ้ลนะคะ เท่าไหร่เอ่ย
bubble 800
800นะ โอเคจ้ะ แล้วนี่ล่ะจ๊ะ
อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้ครับ
ลูกไม้เท่าไหร่
ตัวนี้400ครับ
400 ตัวนี้ล่ะจ๊ะ
ตัวนี้ก็ลูกไม้เหมือนกันครับ
ลูกไม้เหมือนกันค่ะ
ลูกไม้เท่าไหร่จ๊ะ
400ครับ
400เนอะ อันเนี้ย
ตรงนี้เป็นลูกไม้หมดเลย
ลูกไม้หมดเลย
อ๋อลูกไม้หมดเลย งั้นราคาเท่าไหร่เนี่ย
ก็จะมีตั้งแต่400 600อะไรเงี้ยครับ
400นะคะ อันนี้ล่ะคะ
อันนี้ตัวหนึ่งตัวนี้800ครับ
800นะคะ โอเคจ้ะ อย่างงั้นเดี๋ยว พ่อค้าช่วยบอกเบอร์มาหน่อยนึง เผื่อใครสนใจนะคะ
ได้ครับเบอร์ใช่ไหมครับ
เบอร์
095ครับ
095
250ครับ
250
7621ครับ
7621นะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ คุยกันเองได้เลยจ้า ฮกหลงของเรานะคะ 350จ้า ชายชนนะคะ 13,000 ชายชนสวยๆ นารายณ์เรืองภพนะจ๊ะ 400 ต้นนี้องคุลิมานะ 12,000 ต้นเล็กองคุลิมาน 650 นะ ช้างเผือกใบบัวนะคะ 130เอง เจ้ากรุงเดนมาร์ก 500 ไกเซอร์ 250 นะจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึง หนุมาน 500 นี่นะคะเพื่อนๆ หนุมาน พระพันวษา 450 ชายชนนะคะ 13,000 สวยๆมากเลย หนุมานอมพระพา 2,900 เนี่ยต้นใหญ่ๆฟอร์มใหญ่ๆ แม่กุสุมา 350 ต้นนี้เท่าไหร่เอ่ย ต้นนี้เท่าไหร่คะ
ครับ
350 เท่ากันเหรอคะ พี่มีเบอร์โทรไหมคะ ขอเบอร์โทรหน่อย
095
095
269 269
269
6156
6156 นะคะ ติดต่อพ่อค้าได้เลยค่ะ พ่อค้าร้านนี้นะคะ
ผมไว้สวยเนาะ เนี่ยในระดับ1,800ครับ
ต้น หนุมานอมพับพานะคะต้นนี้เท่าไหร่เอ่ย
ต้นนั้นเปิดไว้1,600ครับ
1,600นะจ๊ะแล้วต้นนี้ล่ะคะไก่สมพงษ์
มันมีหัวไหมอ่ะ ต้นนี้ต้องตั้งแม่ครับผม
ตั้งแม่นะคะ ไม่ได้ขายหรือ
ครับ
มีหัวไหมหรือไม้จอม
ตัวไหนครับ
แล้วต้นนี้ล่ะจ๊ะ
แยกหน่อออกมาครับเพิ่งแยกมา
ต้นนี้ขายเท่าไหร่เอ่ย
ครับ ตัวนี้ผมเปิดไว้2,000ครับผม
2,000นะจ๊ะ
ครับ
อ๋อ
ครับผม
ม่านนางพิมพ์เท่าไหร่เอ่ย
มานาทีนี้เปิดไป900 บาทครับ
900นะจ๊ะแล้วตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ลูกไม้ผมเปิดไว้1,000 บาทครับผม
1,000 บาทนะจ๊ะ
เปิดไว้ครับผม สนใจต่อได้คุยได้ครับ
คุยราคาได้นะคะเดี๋ยวเราจะให้เบอร์โทรพ่อค้าไว้ติดต่อกันนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ขุนแผนสวยมากเลยเพื่อนๆเนี่ย เท่าไหร่เอ่ย
คุณแผนผมเปิดไว้1,200ครับ
1,200นะจ๊ะ
ครับ
อันนี้นะคะ
ฟอร์มสวยครับ อันนั้น1,200เหมือนกันนะครับผม
อะไรนะสำเภา
สำเภาหน้าครับ
นาคนี่ตัวนี้ยังไม่เคยเจอเลย
ใช่ครับ ไม่ใช่ลูกไม้นะสำเภานาคนะครับผม
สำเภานาคเนี่ยไม่เคยเจอนะคะอันนี้ของขวัญ
ครับผม ของขวัญไทยครับบอลไทยตัวนี้
จากบอลไทยนะคะเท่าไหร่เอ่ย
บอลไทยเปิดไว้1,500ครับ
1,500นะ
ครับ
อ่ะขอไล่ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย
ตัวนั้นผมเปิดไว้1,300ครับ
1,300ชื่ออะไรตัวเนี้ย
ไก่สมพงษ์เหมือนกันครับต้นแม่มันเป็นนี่ครับผม
อ๋อไก่สมพงษ์ อ๋อไก่สมพงษ์ที่ต้นแม่ตะกี้ไม่ได้ขายนะอันนี้ขายต้นลูกนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับต้นลูกครับผม
นี่ถ่ายให้ดูรวมๆนะคะไก่สมพงษ์ เลนี่ขุนศรีพิชัยเท่าไหร่เอ่ย
คุณศรีพิชัยเปิดไว้690ครับ
690นะจ๊ะเพื่อนๆนี่690ลูกไม้ผสมนะคะ อันนี้ดีกว่าเพิ่มทรัพย์เท่าไหร่
เพิ่มทรัพย์เปิดไว้1,000 บาทครับ
1,000 บาทนะคะ1,000 บาท 1,000 บาทโอเคค่ะ นี่
ครับผม
อ่ะขอเบอร์พ่อค้าหน่อยค่ะ
ครับ อ๋อ090ครับ
090
895
895
6635ครับ
6635นะคะเพื่อนๆติด
เฟซบุ๊กโปเฟซบุ๊กติดต่อคนนี้ครับ
จ้าได้จ้า
เดี๋ยวแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปบุ๊กให้นะครับผม
จ้า นี่นะคะเพื่อนๆนี่ติดต่อมา ที่นี่เลยนะคะมีเฟซนะคะจ้า
ถ่ายรูปนะสิ
เนาะ เดี๋ยวพี่เก็บตังค่าช่องพี่ไปลงช่องพี่เดี๋ยวเสียค่าช่อง100กุมภกันเท่าไหร่
3,500จ้ะ
3,500นะโอ้โหสวยมากเลย สวยมากเลยใบใหญ่ๆฟอร์มใหญ่ๆนะคะเนี่ยแล้วต้นนี้ล่ะจ๊ะ
ต้นนี้เจ้าคูณไฟเซอร์ค่ะต้นนี้อยู่บอก1,200จ้ะ
1,200นะคะฟอร์มใหญ่ๆอย่างนี้เพื่อนๆ แล้วอย่างนี้ล่ะจ๊ะ
อันนี้ต้นละ150ค่ะ
150นะคะ ไม่แพงเลย นี่ไกเซอร์เหมือนกันใช่ไหม
อันนี้นก สีอุสาอันนี้ไกเซอร์เนี่ยจ้ะ
อ๋อ อ๋อ นี่นกสีอุสานะ นกสีอุสาต้นนี้
จ้า
ต้นนี้คือไกเซอร์นะคะไกเซอร์เท่าไหร่
จ้าต้นแม่ไกเซอร์ต้นละ150จ้ะ
ไกเซอร์150นะ ตะกี้ต้นใหญ่เท่าไหร่นะ
1,200จ้ะ
1,200โหใหญ่มากเลยใช่ใช่ใช่นี่ต้น150เหมือนกันใช่ไหมไกเซอร์
หัวใหญ่ค่ะ ใช่จ้ะ
เนี่ยไกเซอร์150เหมือนกัน
ใช่จ้า
และอีหนาวอะไรจ๊ะ
ต้นละ100จ้า
ต้นละ 100 นะ
ต้นละ100 จ้ะ
เพื่อนๆ ถ้าใครชอบนะคะ ตลาดปลาฟิชวิลเลจจ้า
จ้า
พี่เท่าไหร่คะ ต้นนี้เท่าไหร่คะ
1,500ครับ
เท่าไหร่คะ
1,500
1,500นะคะ
ครับ
พญาพันวังนะคะ
ครับ
ต้นนี้
ราคาเดียวกัน
เท้าพันตา 1,500 ไก่อมรินทร์เท่าไหร่คะ
800 800
800นะจ๊ะโอ้ บอกเงินเท่าไหร่
600
600นะคะ แม่กุสุมาล่ะคะ
1,500
1,500โอ้โหแม่กุสุมา
ฟอร์มกอนะฟอร์มกอ
ฟอร์มกอสวยๆเลย
ครับ
แล้วหงเหินล่ะคะ
เอาเงิน1,200ครับ
หงเหินตัวนี้1,200นะคะ แล้วตัวนี้ล่ะจ๊ะ
400ครับ
400นะคะ ตัวนี้คืออะไร
ไม่เดี๋ยวผมลืมชื่อ
อ๋อ มันจะมีกวนอู
ไม่ใช่
ฮองเฮา
ห้องเฮาครับ
ฮองเฮา ฮองเฮานะคะ400
จาน2,500ครับ
ไก่ตัวงามของพี่เท่าไหร่เอ่ย
300ครับ
300นะคะ แล้วต้นนี้ล่ะคะ
นั้น800ครับปลาบูทอง
อ๋อ ปลาบูทอง800นะจ๊ะ นี่อมพระพามะ
เอา1,500ครับ
อมพระพาพัน
สองต้นต้นละ1,500
ต้นละ1,500นะคะ 2ต้น บ่อเงินต้นใหญ่ๆ
เอาเงิน 500ครับ
500นะคะ ทางนี้ของพี่ไหมคะ
ใช่ครับ
เหรอคะ เดี๋ยวขอต้นนี้หน่อยหนึ่งนะคะ นายจันโอ้เนี่ยนายจันเคยหามาตั้งนานแล้ว ไม่เคยเจอเลยเพิ่งจะเจอ เท่าไหร่คะ
ครับ 2,500ครับ
2,500นะคะ นายจันหนวดเขี้ยว โอเค เพื่อนคนไหนอยากได้นะคะ ของสุวรรณเท่าไหร่
400ครับ
400นี่ล่ะคะ
อันนั้นไม่ทราบชื่อ
ไม่ทราบชื่อแต่สวยเท่าไหร่เอ่ย
ครับเปิดไป2,500ครับ
2,500ต้นนี้ล่ะคะ
อันนั้น1,200ครับ
ชื่ออะไร
คือ
เพชรพันล้านปะ
เพชรไม่ใช่
เหมือนเนาะ
ครับ
มันคล้ายๆกันนะ เลยล้นฟ้าปะ
ปราสาททอง
อ๋อ ปราสาททองจ้า นะคะ และอันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
350ครับพญาเสวก
พญาเสวกนะคะ
จานเงินก็มีนะครับ
เดี๋ยวค่ะ
จานเงิน8,500
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวขอเบอร์พี่นิดนึง
081
081
5717
5717
889
889 นะคะ ติดต่อพ่อค้า จ้า เท่าไหร่จ๊ะ
2,000ค่ะ
ต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ม่วงมงคล
อ๋อ ม่วงมงคลสวยมากเลย 2,000 นะ ตัวนี้ล่ะ
อันนั้นพลังค่ะ
พระลักษณ์เหรอคะ
ค่ะ
โอ้ยพระลักษณ์ไม่ค่อยเจอเลยนะเนี่ยให้เดี๋ยวต้องจับใบได้ไหมคะ
ได้ค่ะพี่
ได้นะคะแม่ค้าจับใบได้ใบละ100จับ
ใบละร้อย
ฮะ
ใบละร้อยจะจับหมดทุกใบ
เนอะ
มาแล้ว ว่าจะไม่มาแล้วพอจะมาทุบมา
พระลักษณ์นี้ตะกี้ราคาเท่าไหร่นะ
1,300ค่ะ
1,300ไม่ค่อยจะเจอนะคะตัวนี้ล่ะ
1,700ค่ะ
1,700คือ
ถ้ารักเหมือนกัน
อ๋อพระลักษณ์เหมือนกันไม่ค่อยจะเจอนะคะ1,700เพื่อนๆเนี่ยค่ะเนี่ย
ดูได้ค่ะขายไม่แพงค่ะอยากขาย
ตัวนี้เท่าไหร่
ขายเท่าไหร่พี่จอย
ราคา
600ค่ะพี่
ง้าวกวนอู600แล้วเนี่ย นี่กุสุมาป่ะ
ตอนละแม่ ตอนละแม่ก็ถูกมา
แม่กุสุมาเท่าไหร่
เท่าไหร่จ๊ะ
500ค่ะ
500นะ แล้วตัวนี้ล่ะจ๊ะ
อันนี้เท่าไหร่
เนี่ยอันนี้500ค่ะ
500นะคะ แล้วตัวนี้ล่ะ
ผีเสื้อสมุทร
ผีเสื้อสมุทรใบเดียวนะคะตัวนี้ใบเดียวเท่าไหร่เอ่ย
1,000ค่ะพี่
1,000แล้วหลายใบละ
แตกหน่อ อันนี้เท่าไหร่พี่จอย
อันนี้2,000ค่ะ
2,000นะจ๊ะ แม่ค้าบอกเบอร์มานิดนึง
ค่ะ087ค่ะ
087
25ค่ะ
25นะคะ
3673ค่ะ
367
3 3
3673เรื่องนี้บอลต้นนี้เท่าไหร่จ๊ะ ชื่ออะไร
เทพประสิทธิ์
อ๋อเทพประสิทธิ์ไม่ค่อยเจอนะคะเนี่ยเทพประสิทธิ์เท่าไหร่เอ่ย
5,900ค่ะ
5,900โอ้
เดือนเทพประสิทธิ์ อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์ก อันนี้
เจ้ากรุงเดนมาร์กเท่าไหร่เอ่ย
600จ้ะ
600โอ้ยได้กอใหญ่ๆเลย
ใช่
สวยๆแล้วร้านนี้ล่ะ
อันนี้ปาเต้
ปาเต้เหรอปาเต้กี่บาท
500
500นะจ๊ะ500มีนี่ด้วย ไก่ด้วย
ค่ะ
นี่เท่าไหร่จ๊ะ
นี่ก็500เหมือนกัน
500นะคะ
นี่ก็นางไหม
อ๋อนางไหม
เหมือนกัน500
500นะคะนี่นางไหม500ไม่แพงนะคะเพื่อนๆเราจะไม่ค่อยเจอนะคะต้นใหญ่ๆอย่างนี้ บอกราคาบอกเบอร์หน่อยสิคะ ขอเบอร์หน่อย
084
084
649
649
8085
8085นะจ๊ะโอเคจ้ะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ